สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มานำเสนอเหตุการณ์หนึ่งนะครับอ่ะเบิ่งภาพไปก่อนเลยนะครับ เห็นบ่ครับเพิ่นกำลังเต้นกันอยู่หน้าฮ้านนี่ครับ น้องคนที่หันหลังมานี่แหละครับชื่อว่าน้องณัฐนะครับโอ้ย งามปานนี้ผู้ดีปานนี้ผู้จบปานนี้นะครับผม เป็นหยังคือถูกถีบได้เฮาไปเบิ่งกันครับ ว่าเหตุเกิดมันเป็นจังใดนะครับ ที่เห็นหลายๆอยู่นี่ครับ อัญญะอยู่หน้าฮ้านนี่ก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนี่คือยายเวอร์ครับรุ่นพี่ของเฮาครับ แล้วก็กับนี่รุ่นพี่เจใหญ่อีกคนหนึ่งครับบ่แม่นไผเองคือบอสโจแล้วก็ พี่วัดศิวดลนะครับพี่ปอแล้วก็ โน่นข้างหลังนั่นก็เสี่ยนนท์นะครับผม นี่คือการแสดงที่อยู่หน้าเวทีนะครับเพิ่นกำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงกะเทยรุ่นพี่นะครับ บ่แม่นว่า กะเทย ตะซีตะสามาจากทางใดเด้อครับนี่คือเพิ่นกำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอแต่ครับแต่สังเกตดีๆครับนี่ครับนางเอกเฮากำลังเซินลงมาครับแต่เหตุการณ์เป็นจังซี่ครับแม่นนี่ เกียบแม่นล่มครับเกียบแม่นล่มงงเลยครับเกิดอีหยังขึ้นครับเกิดอีหยังขึ้นแม่นหยังนะครับนี่ครับสาเหตุอยู่หม่องนี้ครับ เห็นบ่ครับกำลังอ่อนอัวนี่ครับ ไอ้วัดเฮาก็กำลังเคลียร์เจ้าคือเฮ็ดจังซี่เจ้าคือเฮ็ดจังซี่แม่นหยัง พวกข่อยกำลังถ่าย มิวสิกวิดีโออยู่เจ้าคือเฮ็ดจังซี่เบิ่งหน้าตาเราครับเราก็สูนแทนน้องเลยครับ จังไดอยู่ซื่อๆมาถีบฉันนี่แหม แต่โดยสปิริตการแสดงครับเพิ่นก็แสดงต่อครับ มาเบิ่งอีก ฝั่งหนึ่งครับ บางคนอาจสิบ่เชื่อนะครับว่าเป็นการถ่ายมิวสิกวิดีโอนี่เพิ่นกำลังจัดฉากอยู่นะครับให้น้องอุ๋งอิ๋งมานั่งอยู่ฝั่งนี้ กำลังทำท่ารับรางวัลจาก FC นะครับนี่เพิ่นกำลังจัดว่ามุมกล้องนี้ได้บ่นะครับบอสโจเพิ่นก็แสดงเป็นรุ่นพี่นะครับเป็นกระเทยอยู่หน้าฮ้านนี่ครับเพิ่นก็มาจัดมุมกล้องมุมหยังเอียงมาจังใดจังใดเพิ่นกำลังอยู่นะครับนี่ครับหลักฐานเลยนี่คือตากล้องของเฮานะครับเพิ่นก็มีกล้องกำลังถ่ายเพื่อสิเอาภาพเนี่ยนะครับไป insert เข้าไปใน MV นะครับกระเทยรุ่นพี่ไปเบิ่งเลยนะครับในเวอร์ชัน มิวสิกวิดีโอนะครับ นี่แหละครับเพิ่นกำลังถ่ายกันเพิ่นกำลังเอาวางสคริปต์เว้ากันนะครับมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับจากกล้องของ ในทีมงานอีกคนหนึ่งนะครับ เห็นบ่ครับนี่ เพิ่นก็เต้นกันครับ FC อยู่หน้าเวทีดีๆนะครับม่วนกันกุบเลยนะครับ ผมมีการถ่ายลงถ่ายรูปมีการ แสดงนะครับม่วนกุบกันอยู่หน้าเวทีนะครับน้องณัฐเฮาก็แสดงอย่างดีเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ตีบทแตกเลยนะครับ เพราะว่านี่คืออากัปกิริยาของ น้องนอก ผู้เป็นกระเทยรุ่นน้องนะครับนี่เห็นบ่ครับเพิ่นก็แสดงอย่างโมมั่นโดยมีรุ่นพี่นะครับพี่วัดพี่ ปอนะครับ ประกบอยู่แต่นี่ครับ ผู้ชายคนนี้ครับ เอาอีหยังเหตุใจครับเบิ่งส่งครับเพิ่น ทกขาขึ้นแล้วก็ถีบอย่าง รุนแรงเลยครับ แล้วก็เต้นต่อไปหน้าตาเสยเลยครับ เบิ่งอีกทีนะครับ เบิ่งอีกทีสังเกตดูดีๆนะครับ ดึงขากางเกงขึ้นบ่แม่นว่าบ่ตั้งใจเด้ครับ นี่คือตั้งใจนะครับ โอ้ย นะครับ เบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ น้องเพิ่นก็กำลังสิเซินครับ 1 2 3นะครับ ผมเซินเรียบร้อยพอลงมาปั๊บเห็นบ่ครับถูกถีบอย่างรุนแรงเลยครับ เนี่ยครับผู้ชายคนนี้ล่ะเพิ่นคิดอีหยังอยู่ครับ เพิ่นคิดอีหยังอยู่พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ย เป็นตาเลโตนน้องณัฐของเฮานะครับ ผม บ่แม่นค่อยๆเด้ครับ เบิ่งเด้อครับ เนี่ยครับ เบิ่งจากมุมกล้องข้างหลังจากพี่เปานะครับ เห็นบ่ครับถีบจนโอ้ยเซ่ครับ นี่แหละครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ หลายคนก็บอกว่า ไอ้ผู้นี้เพิ่นก็ซึมๆนะครับ ก็ขอฝาก FC นะครับ เด้อ มาเบิ่งหมอลำกับเบิ่งให้ม่วนนะครับ อย่าได้มามีเรื่องมีราวนะครับ ให้ครองสติให้ฮู้ว่าเจ้าของเฮ็ดหยังนะครับ ผลลัพธ์คือจั่งซี้ครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ พี่หาญของเฮาก็มา ได้ควบคุมตัวนะครับ ออกไป สงบสติอารมณ์นะครับ เห็นบ่ครับ นี่แหละครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจั่งซี้นะครับอ้ายวัดของเฮาก็โอ้ส่งศูนย์เลยนะครับ ผมก็เว้าอย่างเต็มที่บนเวทีเลยนะครับเนาะ เหตุการณ์ก็เป็นจั่งซี้ครับก็ผ่านไปก็ขอฝาก FC นะครับ เด้อผู้ที่สิมาม่วนอยู่หน้าฮ้านเบิ่งหมอลำ ฮักแพงศิลปินครับซอยปกป้องศิลปิน สู่คู่สู่คนนะครับเนาะอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกซอยกันเบิ่งซอยกันแยงนะครับ ผมฝากไว้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ